กูถามเรื่องนี้อะไรกัน ศพอยู่ไหน มึงดูมีอะไร มีอะไรไหม มึงดู
มึงก็บอกไปดิมันอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
มันจะหายไปได้ไงวะ
ก็กูเก็บไว้ในนี้ไง
แล้วมันมันไม่มีล่ะ
กูถามมึงอีกทีหนึ่งมึงตอบกูมา ศพอยู่ไหน กูถามมึงอีกครั้งหนึ่ง ศพอยู่ไหนถ้ามึงไม่บอกกูมาตอนนี้ไม่มึงก็มึงอะตายตอนเนี้ย มึงบอกกูมาศพอยู่ไหน
นั่นสินะ
เยี่ยม ไอโหดนี่ยังไม่ทันเห็นแคท
อยู่ไหนนะ
แคทน่าจะยังแอบอยู่ใกล้ๆนี้
แป๊บนะพี่
ว่าไง ศพหายไปไหน
ผ้า สับคัทเอาท์ ขอความช่วยเหลือ
มึงถ่วงเวลากูอยู่ใช่ไหมให้กูเสียเวลา เออ งั้นกูยิงเพื่อมึงก่อน
ยิงมาเลยพี่แม่งไม่มีประโยชน์ห่าอะไรเลย
ห้องซักผ้า
มึงก็ลูกเล่นไปเรื่อย
สับคัทเอาท์
คอยพามาหาศพดีๆมึงก็ไม่พามาพามาหาอะไรเนี่ยมึงดูดิ
ขอความช่วยเหลือ
โอ๊ยเงียบ ถ้ามึงสองคนไม่เลิกกัดกันนะกูจะยิงมึงอยู่เนี่ยแหละ แล้วไม่ใช่แค่พวกมึงนะแต่อีตัวในคลิปด้วย กูจะตามยิงแม่งให้หมดอ่ะ คราวนี้มึงบอกกูมาศพอยู่ไหน
อ๋อ ผมจำได้แล้วศพไม่ได้อยู่ที่นี่พี่ มันอยู่อีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมพาไปรับรองคราวนี้ชัวร์
มึงซ่อนศพไว้ในนี้เหรอ
ใช่พี่ มันต้องอยู่ตู้ไหนสักตู้เนี่ยแหละเมื่อคืนผมรีบจำไม่ได้
เฮ้ย มึงมีเวลาแค่ยี่สิบวิเท่านั้น หาไป นี่มึงหาที่ซ่อนไม่เจอ หรือถ่วงเวลาอยู่วะฮะ
ใกล้ใกล้แล้วพี่ใกล้เจอแล้ว
แล้วหลับตาทำเหี้ยอะไร กูถามว่าหลับตาทำเหี้ยอะไร กูชักหมดความอดทนกับพวกมึงแล้วนะ
แผนมึงเจ๋งดีไหวหมด
ก็ปกติคนเราต้องใช้เวลา ยี่สิบ วิในการปรับตัวในที่มืด แค่นี้ก็เสิร์ช Google ได้นะ ไอสัตว์ ตอนเด็กๆนี่มึงต้องไม่มีเพื่อนเล่นจริงด้วย
มึงรีบเก็บมันก่อนที่มันจะได้สติ เร็ว
ดูอะไรวะ
เบอร์คนที่มาโทรหาล่าสุดไง นี่ไง คนส่งแม่งมา คือเมียพิรพัฒน์จริงๆด้วย เมียส่งคนมาตามผัวที่แอบไปเที่ยวผู้หญิง น้ำเน่าชิบหาย
เรียบร้อยแล้วใช่ปะ
มาซะช้าเลยนะ
ถ้ามาเร็วมันก็โดนจับกันหมดดีวะ
อีแคท
ไว้ก่อนได้ปะ
ไว้ก่อนเหี้ยอะไร กูไม่กระทืบพวกมึงก็ดีแค่ไหนล่ะ แคท หายไปไหนมา หึ มึงคิดจะชิงหัว
เฮ้ยใจเย็นๆ กูเข้าใจมึงนะซัน กูก็เพิ่งโดนชิ่งมาเหมือนกัน
เอาไอ้เชี่ยโมดมึงข้างใครกันแน่วะนี่ก็กลับมาแล้วไงชิ่งอะไรล่ะ
เออเออเออ ก่อนอื่นเลยอ่ะ เราต้องจัดการเรื่องพี่สุดโหดคนนี้ก่อน
เจ้าไง
อย่างแรกเลย กูขอลงไปเอาปืนที่แม่งตกลงไปในห้องซักผ้าก่อน
กูไปด้วย
อืม ก็ได้ กูไม่ได้จะเอาปืนมายิงมึงอยู่แล้วเนี่ย
ปากอย่างมึง กูไม่เชื่อ
เอ้ย แล้วเราอะ
เฝ้ามันไว้แล้วกัน เฮ้ย เจอแล้วเว้ย อย่าแม้แต่จะคิดนะมึงอะ
หน้าอย่างมึงไม่คิดจะยิงกูหรอวะ กูถามจริง
ไอ้ซัน ตอนนี้เราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วนะเว้ย กูไม่ยิงมึงหรอก จริงๆต้องขอบคุณมึงด้วยซ้ำที่ยอมทำตามแผนกูอะ รีบไปกันเถอะ
มึงกับอีแคท ทำพีรพัฒน์ตายได้ไงวะ
กูไม่ได้ทำถ้าให้กูเดานะ กูว่าพีรพัฒน์น่าจะตายก่อนที่พวกกูกลับมา
ตายก่อนที่กลับมายังไงวะ
ไว้ขึ้นไปค่อยว่ากันได้ไหม
มาสักทีดีนะมันยังไม่ตื่น
ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
มึงจะทำอะไร
กูปวดขี้โอ๊ยปวดขี้ปวดขี้ปวดขี้
ไอ้มอด แกจะให้เราอยู่กับมันสองคนเหรอ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนี้เราเป็นเพื่อนซีกันละใช่ไหมซัน
ถ้ามึงเรียกกูว่าเพื่อนซันอีกทีนะ กูเอามึงตายแน่
สงสัยตอนเด็กๆอ่ะจะไม่มีเพื่อนเล่นจริงๆด้วย
ไอ้เชี่ยโมดหยุดทะเลาะกันเป็นเด็กๆสักทีได้ปะ
มึงหายไปไหนมา
กูไม่อยากเจอมึงไง
นายกูเขามีเมตตาให้เอาโรงแรมป้ามึงค้ำไว้ก่อน
จากช่วงธุรกิจท่องเที่ยวที่ตกต่ำสุดๆที่ผ่านมา เครือพีรพัฒน์กับจูนอ่ะก็ไล่ซื้อโรงแรมเล็กและกลางที่กำลังจะเจ๊งเก็บไว้เยอะ
อ๋อ
สติมึงดีอยู่หรือเปล่าวะ มาอาบน้ำเหี้ยตอนนี้
เอ้า ก็ตอนสู้กับไอ้เหี้ยนั่นเลอะเทอะชิบหาย มึงจะอาบบ้างก็ได้นะ
อ๋อ กูแค่แยกกับล้างหน้า
มีอะไรก็พูดมา
ไม่มีอะไร แค่รู้สึกว่าโชคดีที่แคทกลับมา ต้องขอบคุณด้วยนะที่แกทำตามแผนน่ะ ไม่งั้นเรากับซันตายแน่ ขอบใจนะ
อืม ไม่เป็นไรอ่ะ ที่จริงเราก็ไม่อยากกลับมาเท่าไหร่หรอก
แล้วกลับมาทำไมอ่ะ
ก็ ก็เราเป็นห่วงแกกับดอยอ่ะไหนๆก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วอ่ะ
ตอแหล
เอ้าเฮียนี่ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อละกัน
โอเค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 ล้อเล่นเชื่อก็เชื่อ
แล้วไง ไอ้ซันอะ
ก็คงต้องให้มันร่วมมือตามน้ำไปก่อนอ่ะ
ร่วมมือตำน้ำ แกสติดีอยู่ปะเนี่ย
ก็ต้องเอาตัวรอดก่อนไง ตอนเนี้ย คนที่อันตรายที่สุด คือคนที่นั่งอยู่นู่น
ไม่รู้อ่ะ ถือว่าเตือนแล้วละกัน เออ แล้วไอ้ดอยอ่ะ
โชคดีที่มันกลับบ้านไป ตอนนี้ให้มันดูแลแอปทักครับทางออนไลน์อยู่
เจ๋งว่ะ แม่งสถานการณ์อย่างนี้แม่งยังห่วงธุรกิจอยู่อีก
เงินพีรพัฒน์ก็ไม่ได้ จังหวะนี้จะเอาอะไรก็ต้องเอาปะวะ
ก็จริงนะ แล้ว ศพพิรพัฒน์อยู่ไหนหรอ
เอาไงกับมันดี
มึงว่าไงอะซัน
มึงอย่าเรียกชื่อกูห้วนๆ
ก็ได้ครับไอ้เหี้ยซันมึงจะเอายังไง
กูว่าฆ่าแม่งทิ้งแหละดีแล้วเราก็ทำลายหลักฐาน เหมือนว่าเราไม่เคยมาที่นี่
มึงจะบ้าเหรอ นายมารู้แล้วด้วยซ้ำว่าพวกมันน่ะมาหานายพีรพัฒน์ที่นี่เผลอๆรู้แล้วอีกว่าพวกเราสองคนเป็นใคร
ถูกต้อง ยังไงพวกน้องก็หนีไม่รอดหรอก
ว่ายังไง เจอศพไหม
พอดีเจเขาไม่ว่างตอบอะครับ แต่ผมรู้นะครับว่าศพพีรพัฒน์เนี่ยอยู่ที่ไหน
แกเป็นใครอะ